เชนธนาเปิดใจร่ำไห้ ลั่นยังขอสู้ใช้หนี้ ยืนยันไม่ได้ฉ้อโกง แต่เป็นลูกหนี้ที่ดี เมื่อเวลา 15.30 น.วันที่ 18 พฤศจิกายน 2567 ที่กองบังคับการปราบปราม นายธนาตรัยฉัตร ภูโชคอนันต์ หรือว่าเชนธนา กับนางกณิกาภูศรีภรรยา เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกครั้งที่ 2 เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาในฐานความผิดคดีฉ้อโกง กรณีถูกบริษัทอาหารเสริมแห่งหนึ่งแจ้งความเอาผิดฉ้อโกงเงินค่าผลิตสินค้าจำนวน 79 ล้านบาทโดยตำรวจไม่ได้มีการควบคุมตัว เนื่องจากมาตามหมายเรียกและมีการนัดหมายอีกครั้งในวันที่ 26 พฤศจิกายน นายธนาตรัยฉัตรเปิดเผยว่า วันนี้ตนเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกครั้งที่ 2 กรณีที่ก่อนหน้านี้มีบริษัทอาหารเสริมแห่งหนึ่ง แจ้งความดำเนินคดีกับตนและภรรยาในเรื่องการฉ้อโกงเงินค่าผลิตสินค้าจำนวน 79 ล้านบาทเบื้องต้นตนได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เนื่องจากสินค้าทั้งหมดยังอยู่ และตนไม่ได้นำไปขาย เดิมทีคดีนี้พนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง เนื่องจากมองว่าเป็นคดีแพ่งตั้งแต่เมื่อวันที่ 25 ตุลาคมปี 65 ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นมองว่าเป็นเรื่องทางธุรกิจ หากศาลแพ่งมองว่าตนเป็นหนี้ ตนยินดีที่จะจ่าย แต่ต่อมาทางอัยการกลับมีความเห็นสั่งให้ฟ้องในข้อหาฉ้อโกง ซึ่งเป็นคดีอาญา ทางพนักงานสอบสวนจึงเรียกให้ตนมาเข้าพบเพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ยอมรับว่าตนก็ตกใจที่กลายเป็นคดีอาญา โดยหลังจากนี้ตนจะทำตามขั้นตอน และจะนำพยานมาให้การยืนยันสนับสนุนว่าตนไม่ได้มีเจตนาที่จะฉ้อโกง โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้คือตนได้สั่งสินค้าจากบริษัทผู้เสียหาย ซึ่งสินค้ามีทั้งหมด 2 ล็อต ล็อตแรกขายดีเพียง 7 วันแรก หลังจากนั้นได้รับแจ้งจากทางอย.ว่า มีปัญหาในเรื่องของการขออนุญาตโฆษณา กล่องผลิตภัณฑ์ไม่สามารถนำไปโฆษณาผ่านสื่อต่างๆที่ซื้อไว้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางโทรทัศน์หรือบิลบอร์ด ทำให้ต้องเรียกกล่องสินค้าคืนทั้งประเทศนอกจากนี้สินค้าไม่ได้ตามที่ตกลง ตอนแรกที่สั่งผลิตไปเนื้อเป็นตัวสีเหลือง แต่ของที่ได้รับกลับเป็นสีส้ม ซึ่งตนไม่ได้มองว่ามันไม่ได้มีคุณภาพ แต่ไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงกัน สินค้าทั้งหมดจึงไม่ได้ถูกนำไปขาย และไม่ได้นำเงินมาหมุนแต่อย่างใด ทุกชิ้นยังคงอยู่ที่โกดังสำนักงาน มูลค่าความเสียหายกว่า 60 ล้านบาท ช่วงหนึ่งของการแถลงข่าว นายธนาไตรฉัตรกล่าวทั้งน้ำตาว่า ส่วนหนึ่งที่การขออนุญาตโฆษณามีปัญหา เพราะมีบุคคลหนึ่ง ได้แนะนำกับตนว่าให้โฆษณาเกินจริงไปเลย เดี๋ยวจะจ่ายค่าปรับให้ แต่มันทำไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่อย.ได้มีการตรวจสอบ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ตนได้ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปหมดแล้ว พร้อมกับยืนยันว่าที่ผ่านมาตนเป็นหนี้มาตั้งแต่ปี 64 ก็ทำงานหาเงินใช้หนี้มาโดยตลอด ซึ่งบริษัทอามาโด ตนเองนั้นได้เอาทั้งชีวิตไปใส่แล้ว หากอามาโดตายตนก็ตายไปด้วย และจะไม่อนุญาตให้ตนเองมีความสุขถ้ายังใช้หนี้ไม่หมด ยอมรับว่าเครียด และมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องธุรกิจ เป็นคดีแพ่งไม่ควรเอาเรื่องส่วนตัวมากดดันกัน และตนเองก็เป็นลูกหนี้ที่ดี ก็ควรได้รับความยุติธรรม ที่ผ่านมาทำธุรกิจเป็นเรื่องของสัญญาซื้อขาย แต่ไม่น่าเอาเรื่องส่วนตัวมากดดัน มองว่ามีหลักฐานที่แน่นพอเกี่ยวกับสัญญาซื้อขาย ยืนยันไม่ได้ฉ้อโกง เพราะมั่นใจว่าเป็นลูกหนี้ที่ดี ทั้งที่ในธุรกิจหลายตัวสร้างงานสร้างอาชีพ ผู้สื่อข่าวถามว่าได้เตรียมใจแล้วหรือไม่ว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาฐานฉ้อโกง นายธนาไตรฉัตรกล่าวว่า เชื่อว่าตนมีพยานหลักฐานแน่นพอมีสัญญาซื้อขาย ส่วนที่เลื่อนหมายเรียกมาหลายครั้งเพราะตนเองได้รับหมายกระทันหัน รวมทั้งต้องไปขอคัดเอกสารจากทางบริษัท เพราะเป็นคดีนิติบุคคล ส่วนกรณีที่ตนเองถูกแฉว่าเคยโดนดำเนินคดีฉ้อโกงและพรบเช็ค ก็อยากชี้แจงว่าในส่วนคดีฉ้อโกงศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้องแล้ว แต่ว่ายังอยู่ในระหว่างกระบวนการการอุทธรณ์ของโจทก์แต่มีการนำมาเล่นโจมตีเพียงด้านเดียว ส่วนพรบเช็คยอมรับว่าถูกศาลสั่งจำคุกจริง ขณะนี้เป็นการประกันตัวระหว่างสู้คดี ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร ติดตามดูกันต่อไปค่ะ ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ